โรงเรียนสนามบิน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต1เป็นโรงเรียนขนาดใหญ่พิเศษ เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 173 คน และนักเรียนจำนวน 2,830 คน ปัจจุบันมีนายสมพงษ์บุญนาม รองผู้อำนวยการรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนสนามบิน และดูแลกลุ่มบริหารงานแผนงานและงบประมาณ นางสาวอินทุออนโควังชัย รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานวิชาการ นางกุลปรียากากแก้ว รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานบุคคล และนายอัครพรจอมคำสิงห์ รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานทั่วไป โรงเรียนสนามบินได้จัดการเรียนการสอนในโครงการห้องเรียนพิเศษ Intensive English Program ตั้งแต่ปีการศึกษา 2552 และในปีการศึกษา 2561 ได้รับอนุมัติจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ให้จัดการเรียนการสอนในโครงการ Mini English Program ปัจจุบันมีนางภักจิลาเนื่องภักดี เป็นหัวหน้าโครงการ โครงการห้องเรียนพิเศษ English Program โรงเรียนสนามบิน ได้รับการประเมินจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เพื่อจัดการเรียนการสอนตามหลักสูตรกระทรวงศึกษาธิการเป็นภาษาอังกฤษ English Program ในวันที่ 11 มกราคม พุทธศักราช 2565 และได้รับอนุมัติจากสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดขอนแก่น ให้ดำเนินการเปิดจัดการเรียนการสอน ตามประกาศของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ในปีการศึกษา 2565 ได้เปิดทำการสอน English Program ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 จำนวน 2 ห้องเรียน ซึ่งมีนักเรียนในแต่ละห้อง 30 คน และเปิดทำการสอนในห้องเรียน Mini English Program ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 และห้องเรียน Intensive English Program สำหรับนักเรียนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 วิสัยทัศน์ของโรงเรียน มุ่งสู่ความเป็นเลิศในระดับสากล บนพื้นฐานหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีศักยภาพเป็นพลโลกบนพื้นฐานวิถีไทย ทั้งนี้ โครงการห้องเรียนพิเศษ English Program มีเป้าหมายให้นักเรียนได้เรียนรู้เต็มศักยภาพของแต่ละบุคคล นักเรียนมีความรู้ความสามารถ มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ตลอดจน นักเรียนมีทักษะการแสวงหาความรู้ การใช้เทคโนโลยี มีความเป็นผู้นำ และสามารถใช้ภาษาอังกฤษในการสื่อสารได้ การจัดการเรียนการสอนในห้องเรียน ตามโครงการห้องเรียนพิเศษ English Program มีครูในชั้นเรียนจำนวน 3 คน โดยมีครูประจำการ ซึ่งเป็นข้าราชการครูจำนวน 1 คน มีครูต่างชาติ ซึ่งเป็นผู้ที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญในการสอนจำนวน 1 คน และมีครูอัตราจ้าง ซึ่งเป็นครูที่มีวุฒิการศึกษาปริญญาตรี ในสาขาวิชาภาษาอังกฤษจำนวน 1 คน นักเรียนทุกคนจะได้เรียนรู้ในห้องเรียนปรับอากาศ และมีสื่อการสอน มีเทคโนโลยีที่ทันสมัยในห้องเรียน เพื่อช่วยอำนวยความสะดวกในการเรียน ได้แก่ คอมพิวเตอร์ อินเทอร์เน็ตไร้สายความแรงสูง เครื่องฉายโปรเจคเตอร์ สื่อโทรทัศน์ หรือเครื่องเสียงครบชุด ในด้านของห้องเรียนต่างๆ ที่ช่วยสนับสนุนการจัดการเรียนการสอนของนักเรียนในโครงการ มีห้องต่างๆ ได้แก่ห้องเรียนปรับอากาศ ห้องปฏิบัติการทางภาษา ห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ ห้องสมุด ห้องดนตรี และมีสระว่ายน้ำ ซึ่งห้องเรียนต่างๆ มีวัสดุอุปกรณ์เพียบพร้อมสมบูรณ์ มีความพร้อมในการช่วยสนับสนุน และส่งเสริมความสามารถของผู้เรียนได้เป็นอย่างดี โครงสร้างหลักสูตรการจัดการเรียนการสอนในโครงการห้องเรียนพิเศษ English Program เน้นการเรียนการสอนภาษาอังกฤษในรายวิชาหลัก ซึ่งนักเรียนจะได้เรียนรู้เนื้อหากับคุณครูชาวต่างชาติจำนวน 18 ชั่วโมง ในรายวิชา คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ ภาษาอังกฤษ ศิลปะ สุขศึกษาพละศึกษา และวิชาเพิ่มเติมเป็นภาษาอังกฤษ นอกจากนี้ นักเรียนยังได้เรียนในรายวิชาภาษาไทย สังคมศึกษา ประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง กับคุณครูประจำการ และมีกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ได้แก่กิจกรรมแนะแนว กิจกรรมชุมนุม และกิจกรรมลูกเสือ นอกจากนี้กิจกรรมในโครงการห้องเรียนพิเศษ English Program ยังมีการจัดค่าย One Day Trip เพื่อนำนักเรียนไปยังแหล่งเรียนรู้ เพื่อพัฒนาทักษะและประสบการณ์จริงให้กับผู้เรียน และการจัดค่าย English Camp เพื่อพัฒนาความรู้ความสามารถด้านการใช้ภาษาอังกฤษ ซึ่งกิจกรรมที่จัดขึ้นล้วนส่งเสริมและพัฒนาทักษะต่างๆให้ผู้เรียน ในส่วนของกิจกรรมที่โครงการได้จัดเสริมให้แก่ผู้เรียน เนื่องในโอกาสวันสำคัญต่างๆ เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนได้เข้าร่วม และพัฒนาความสามารถในการใช้ภาษาอังกฤษ ได้แก่ กิจกรรมวันคริสต์มาส กิจกรรมวันฮาโลวีน กิจกรรมภาษาอังกฤษวันละคำ กิจกรรมการแข่งขันภาษาอังกฤษในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน
เติบโตด้วยความรัก เข้มแข็งกว่าสิ่งใด ต่อเติมความเข้าใจสายใยแห่งครอบครัว เด็กน้อยในวันนี้ เป็นสิ่งที่มีค่ายิ่งใหญ่ เป็นกำลังสำคัญ ในวันต่อไป เก่งแกร่งกล้าคูณสร้างสังคม แห่งความเข้าใจ เก่งแกร่งกล้าคูณสร้างหัวใจ ให้เราเข้มแข็ง พวกหนูจะเปลี่ยนแปลง เพื่อประเทศไทยที่ดีกว่าเดิม 好像花儿开在春风里，开在春风。